ลืมดูรุ่นรถ
X Series ปีสิบสี่
เออเดี๋ยวตัดก่อน ถึงผมจะไม่หล่อเหมือนคนอื่น แต่ผมก็ไม่มีคนอื่นเหมือนคนหล่อนะครับ <laughs> งอ เกือบลืม เมื่อกี้นี้ตอนเปิดโต๊ะไอ้ลืมยี่ห้อรถไปแล้ว ลืมเบิ่งยี่ห้อมามานะอัปเดตรถเข้าใหม่ครับ X Series โฉมปี สองพันสิบสี่ รุ่นยอดฮิตตลอดกาลรุ่นนะเขาเรียกว่ารุ่นกระดอหวานอ่ะเบิ่งเลยครับพี่น้องนะโอ้โห สองพันสิบสี่ ฟรีดาวกับค่างวดผ่อน แปดพัน ไปไปตลอดสัญญานะไม้หลายบ่เออหนึ่งแสนโลบ่ได้เบิ่งเลยค้าได้คิดแต่ <laughs> คอนเทนต์อยู่ <laughs> นะเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องหัวนุ่งหัวน็อตเดิมครับนะสวยงามปี สองพันสิบสี่ โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเก้า
ครับ
นะล้อเวลโอ้โหหวานเจี๊ยบเบิ้ลตัดสับระเบิดฟรีดาวผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญาโชว์แม็กเวลชุดตั้งรอบคันนะโอ้ยเสียงหวานนะเอาเองสบอเอาเองสบอ
เอาอีกแล้ว เอ้ย
เอานะสวยงามนะดึงกระเป๋าตังค์มาใส่กัน
กุญแจขึ้นหลายเสีย
นะของคันอื่นของคันอื่น
โอ้
เดิมหมดครับ
ไม่อย่าง
สวยดิ
โอ
ภาย้ในใหม่มากผ่อน แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาตัวนี้ไม่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะนะเพราะว่าจัดไม่ได้ <laughs> ถ้ามีก็จะจัดให้แต่นี้มันจัดดอกเบี้ย
เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
อืม
นะก็เลยต้องให้ผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญา
ครับ
แต่ว่าโปรโมชั่นยังคงเดิมครับกับค่างวด แปดพัน บาทตลอดสัญญา
อ่า
นะส่วนลด สองหมื่น
แปดพันบาทตลอดสัญญา
ฟรีดาว เออฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวไอเสมรถซิ่งจัดให้โอ้ยจองให้ท่านนะเอาของเครื่องเดิมครับ นะสวยงามนะเครื่องเดิมๆเครื่องสองพันห้าเด้อเครื่องไม่ได้แต่งเด้อมีแค่ remap มานะนอกนั้นใส่ในพวกเดิมหมดครับ รอมา
รอรอ
รอนี่แหละแต่งหล่อภายนอกแต่ว่าเครื่องเดิม X Series นะกระดอหวาน <laughs> ฟรีดาว บัตรใบเดียว วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
เจ้าเข้าไป
พิมพ์คำว่า
จวด
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว